นมัสเต วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือนเก้านะคะ ก็เพจมณดารยา ก็อยากจะมาขอมอบ Hand Energy Exercise นะคะ เกี่ยวกับสมาธิเรกิ อี พี ที่สอง เพื่อให้สมาชิกและ follower ของเพจได้ฝึกกัน รวมถึง สมาชิกใหม่ๆที่ผ่านเข้ามาชมเพจมณดารยาด้วยความขอบคุณนะคะ สมาธิเรกินะคะ คือเกี่ยวกับพลังงานจากธรรมชาตินะคะ ที่ ผ่านมือของเราและเรารวมเป็นหนึ่ง manifest ผ่านมือของเรานะคะ ก่อนอื่นบางคนอาจจะ เริ่มต้นด้วยความ รอคอยที่จะสัมผัสพลังงานว่าทำไมเราถึงสัมผัสไม่ได้ รอรอรอนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรเลย ให้ผ่อนคลายนะคะ และอยู่กับปัจจุบัน จะสัมผัสได้หรือไม่ ไม่เป็นอะไรทั้งสิ้น ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เพียงแค่ฝึก เกี่ยวกับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะ ก่อนอื่นที่จะให้ฝึกกันวันนี้นะคะ ก็คือการ visualization เราจะทำโดยการเปิดตาหรือปิดตาของเราก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดนะ เบื้องต้นให้เรา visualize ถึงแสงนะคะ จากจักรวาล สีขาวเพชรนะคะ และยิบระยับจะมีดวงดาวด้วยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นมีประกายสีทองลงมาก็ได้ หรือจะเป็นน้ำตกจากจักรวาลนะคะ แสงสว่างสีขาวเพชร ประกายเพชร ประกายพลึกลงมาที่จักระที่เจ็ดของเรานะคะ มาที่หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะคะ ขณะที่ไหลซาบซ่านลงมานั้นให้เรา visualize เห็นแสงนี้นะคะ ซาบซ่านเข้ามาในจักระที่เจ็ดของเรา เมื่อเราสัมผัสและอิ่มเอิบได้ดีแล้วนะคะ เราก็ลองยกมือซ้ายของเราขึ้นมานะคะ และเรา มองเห็นแสงจะมีดาว มีความระยิบระยับ ส่องประกายสุกสกาวนะคะ ในมือซ้ายของเรา เมื่อเราสัมผัสดีแล้ว ก็ยกมือขวาขึ้นมานะคะ สัมผัสแสง เห็นแสง ที่พุ่ง ระหว่างสองมือของเรา และ จากซ้ายมาขวา แสงนั้นจากมือขวาก็ขึ้นไปข้างบน และก็ลงมาที่มือซ้าย ส่องประกายเช่นนี้รอบตัวเรา รอบห้องของเรา เมื่อเราเห็นแสงชัดเจนและสัมผัสถึงพลังงานในอุ้งมือแล้วนะคะ ให้ลองมาถูกัน ถูกันแล้วเราลองขยับออกนะคะ สัมผัสถึงพลังงานระหว่างมือ ลองบีบเข้า ขยายออก ขยายออก เราจะสัมผัสถึงพลังงานนั้นหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากนั้นให้เราลองหมุนพลังงานดู ลองผลัดหมุนนะคะ ดึงเข้า ดึงออก แล้วเราจะกดพลังงานนี้นะคะ ให้เป็นหัวใจ เพื่อประทับประทาบพลังงานจากจักรวาลนี้ เข้าหัวใจของเรา เมื่อเข้ามาแล้วเราจะซึมซาบว่าพลังงานจากจักรวาลนี้ ได้ไหลผ่านลงไปในหัวใจของคุณ อันนี้เป็นการฝึก Energy Exercise นะคะ เพื่อรับสัมผัสพลังงานและ Manifest พลังงานผ่านมือของเรา ก็นำมาฝากไว้สำหรับสมาธิเรกิ อี พี ที่สอง และพบกันใหม่ อี พี ที่สามนะคะ Namaste.